วัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ challenge สนุกกันนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นจับโอ้โหกันค่ะดีค่ะ
ค่ะวันนี้ Gibby Story นะคะ ก็จะมาแนะนำเกมนะคะ เล่นกับลูกๆค่ะ
เกม
ตัวเกม Spot It นะคะ Spot It เนาะ
ใช่
ก็จะมีแผ่นแบบนี้
มาค่ะ
เยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
เยอะมากเลย แล้ววิธีการเล่นใช่ไหมคะ ก็ให้เราหยิบมา
ฟักฟัก
frog frog รอแป๊บหนึ่งลูก ก็ให้ แบบนี้ค่ะ ขึ้นมาก่อนนะคะ 1 คู่นะคะ แล้วก็หาว่าใครเนี่ยจับคู่นะคะ มีคู่อันนี้กับมีอันนี้เหมือนกัน อันไหนเหมือนกันคะ
ฟักฟัก
frog frog นะคะ ก็คือกบนั่นเองค่ะ แผ่นนี้มีกบนะคะ และแผ่นนี้ก็จะมีกบนะคะ คือใน1คู่ของเขาเนี่ยนะคะ จะมีแค่1ชนิดนะคะ ที่เหมือนกันเท่านั้นเองนะคะ พอเราได้คู่เสร็จแล้วใช่แล้วก็ใบนี้เก็บนะคะ แล้วเราก็วางใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จับคู่ใหม่ค่ะ เจอไหมเนี่ย เจอไหมเนี่ย
เจอ นี่
ตัวอะไรคะ
ไม่รู้
อูด
อู ดอูดอูด
อูดกับอูดนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมี1คู่ที่เหมือนกันเสมอนะคะ
อือฮึ
ลองเอาอันเดิมก็ได้ค่ะ หรือจะเอาแผ่นใหม่คู่กันก็ได้ อันนี้มีไหมคะ
มีค่ะนกนก
เราก็แค่เล่นแบบนี้กับลูกของเรานะคะ ช่วยเสริมสร้างการสังเกต
หนูชอบขี่ม้าแน่เลยหนูชอบขี่ม้ามาก
เหรอคะสามารถไปหาซื้อเกม Spot It ได้นะคะ ซึ่งแม่กิฟนะคะ
อือฮึ
สั่งซื้อมาจาก Shopee นี่เองค่ะ
แม่หนูขอแอบ
กล่องหนึ่งก็
หนูแค่แอบหน่อยค่ะ
หลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะทุกคน
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย